โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะ อยู่กับเกม Roblox ไม่ใช้เน็ต แต่ไม่รู้ว่าชื่อเกมชื่อว่าอะไรนะ ก็มีอยู่ 3 โหมดที่เล่นได้ 1 2 3 มีโหมดตำรวจอ้วน แล้วก็นักโทษผอม แล้วก็โหมดนักโทษหัวโล้น แล้วก็โหมดอะไรก็ไม่รู้ โหมดแมว TNT แล้วก็ ส่วนอีก 3 โหมดนี้ก็เล่นไม่ได้ ไม่รู้เพื่ออะไร กูอยากเล่น 6 โหมดเนี่ย อ่ะเข้าโหมดตำรวจอ้วนก่อนแล้วกัน เอเข้ามาแล้ว เฮ้ย มีอะไรเนี่ย สแกน QR code อยู่หัวด้วยว่ะ โอ้โหอุ้ยทำไมกล้องมันเลื่อนยากจังวะเนี่ย ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเล่นได้ก็เล่นไปนะ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ ต้องเปิด โอเค สวยงามครับ โอ้ได้อะไรก็ไม่รู้นะ เออ ตอนนี้ผู้ติดตามช่องผมก็ครบ130คนแล้ว ก็ถึงนะ ไม่ใช่ครบหรอก เพราะว่าเป้าหมายของผมไม่ใช่ร้อยนะ เออ โอ้ย มันจะขึ้นอะไรเยอะจังวะเนี่ย โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมาเลยนะ เออเอ้ย มันอะไรวะเนี่ย เดินไม่ขึ้น ต้องกระโดด โอเค ไป สแกนได้ไหมเนี่ย ทุกคนไปสแกนเอานะ เดี๋ยวผมให้ภาพเอา นี่สแกน เพื่ออะไร มันเอาให้เพื่ออะไรวะ มันคือเว็บอะไรก็อาจจะเป็นเว็บลับก็ได้นะ ทุกคนกดไปอาจจะได้เงินประมาณ100 ล้าน เออ มันเป็นไปไม่ได้หรอก นี่อะไรวะนะ โอเค โอ้ย มันจะขึ้นอะไรเยอะแยะวะ เฮ้ย ตำรวจอ้วนใหญ่ ไปไปไป โอ้ มันแหลกอะไรไม่รู้ ไม่เป็นไรครับ ผมเล่นได้ เพื่อทุกคนนะ ตำรวจอ้วน ไม่ไม่ไม่อย่าตามผมมาครับ ผมขอไปละไว้มันขึ้นได้ไหมไอ้น้อง ไอ้ใหญ่ ตำรวจอ้วน ไอ้อ้วน มาดิ โอ้ขึ้นไม่ได้ ติดพุงนะ ไป โอ้เดินยากนะเนี่ย ต้องไปตรงนี้ เยี่ยมครับ แหกคุก สวยงามฮะ โอเค ลงไปด้านล่าง เพื่ออะไรขากูจะหัก ไปลงไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็มี โอ้ย นี่ก็จะขึ้นจังไอ้ใจเกเรเอ้ย มีพลั่วนะ โอ้โห เก็บไม่เนียนนะฮะ ใครมันมาขุดให้ขอบคุณแล้วกัน ไอ้ใจเกเรนี่มันขึ้นมาอีกแล้ว เฮ้ย กูจะเล่นดีๆเว้ย โอ้ มีลาวาในคุกด้วย ไม่เป็นไร เรากระโดดได้ เอ๊บเอ๊บเอ้ย โอ้ ตกลาวาตาย โอ้ โอเค เริ่มใหม่ ได้ ไปทางนี้ละ free running ฮะ เอ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยเอ้ย ขึ้นไปดิห้อง เออ เกือบตกแล้วไง กระโดดยากด้วย ไป สวย โดดเก่ง พอดีผมโดดบ่อยนะ เฮ้ย เชี่ยไม้หัก ไปได้ฮะ ไปไปสวย อุ้ย ได้พี่ลำบึกเลยว่ะ <laughs> ได้พี่บึก มาดิ กูได้พี่บึก โอ้ อะไรวะเนี่ย ขึ้นทำไมวะ ไประวังหนามทิ่มดากนะเพื่อน ไปฮะ ไปฮะ สวยกระโดดเพื่อน โอ้ ได้ใครก็ไม่รู้นะ เราต้องไปทางนู้น โอ้ มีลาวาบอลอ๋อ เราต้องหลบด้วยนะ เนี่ย โอ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยไปไปไปได้ ไปได้ เยี่ยมฮะ ไป เฮ้ย ใครมันมาปล่อยวะเนี่ย เชี่ย ไป เอานี่นี่ทางนี้ โอ้ง่ายเกินนะ เออ เฮ้ย มีที่ไหนวะเนี่ย นี่มันใครวะ เขาให้ทำอะไรวะเนี่ย อ๋อ ไปทางนี้ เอ้ย ผี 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 ผีหลอก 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 เฮ้ย ผีหลอก อุ้ย อะไรอะ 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 เอาเฮ้ย โอ้ มันมาแล้วเพื่อน ไม่ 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 ใจเย็นน้อง อ๋อ เราต้องหนีไปอีก ไว้ตาม เออ เออ ผีผลัก ผีผลักกู ไป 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 มีทั้งหมดสามด่านนะ โอเค ได้ เอ้ย ยังไม่ได้ดิ โอ้ บันไดใครมันสร้างวะเนี่ย มึงไม่ซ่อมวะ โห บันไดแม่ง โอ้ย อันนี้ก็ขึ้นจังเลย ไป โอ้ย มีเลเซอร์ตามมา เอ้ย มึงอยากขึ้นได้ไหม ไป อุ้ย ไอ้เชี่ย มีอะไรวะเนี่ย ต้องรีบไป เลเซอร์จะมาแล้ว ไปเร็ว โอ้ย นี่ก็ขึ้นจัง โอ้ ทำไมกูลิฟต์มันอะไรวะเนี่ย โอเค พี่บึกจะไปต่อแล้ว ไปทางไหนครับ เอ้ย มีเบคอนด้วยนะ โอ้ย อันนี้ก็ขึ้นจังเลย นี่ไง ซึ่งแมปนี้มันไปก๊อปแมปอะไรวะ แบรี่อะไรอะ ที่เป็นตำรวจอ้วนอะ เอ้ย ไอ้เชี่ย โอ้โห มันขึ้นอะไรเนี่ย เอ๊ะ ดิ้ง อุ้ย โคตรเร็ว แรงยัง แรงทะลุนรก ไป ไป สวยงามฮะ ไปฮะ สวย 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 ไป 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 ไปต่อ แรง โห มึงวิ่งเร็วยังกะ อะไรวะ ยูเซนโบลต์อะ ไป วิ่งเร็วกว่าด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้ พระมาติดคุกเหรอ ไปฮะ โอ้ย ไอ้เชี่ย ห้ามกระโดดนี่หว่า กระโดดนี่คือไปเลยนะ น่ะ ขึ้นบันได ไปวะนะ เพื่อนนี่แม่งเกิดใหม่วะ กูใกล้จะครบสามด่านแล้ว โอ้ กูติดหัว เอา เอา ทางนี้นี่หว่า ไปครับ เยี่ยมมาเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ ต้องไปทางนี้เหรอ เราก็ลงไปตรงนี้ พี่แช่ กระโดดขึ้นดิ ลงอะไรล่ะ ลงก็ตาย ต้องไปทางไหนวะ อ๋อ นี่ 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 เอ้ย สวยงาม กระโดด เยี่ยม ไปได้ จึ๊บ ลงไป โอเค อ๋อ เราต้องไปทางนี้นะ นี่ ให้มันผลักเรา อ๋อ นี่ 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 โอเค โอเค เข้าใจแล้ว ไป โอ้ โอ้โห โอ้ my god โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย ไม่ทัน ไม่ทัน โอ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้ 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 แม่ง หันไม่ทันเลยว่ะ โคตรเร็ว ไม่เป็นไรเราถึงด่านนี้ละดูก่อน ต้องไปทางไง ทางนี้ได้ ไปครับไป สวยครับอุ้ยเกือบเกือบเกือบได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่เกาะ ไป เยี่ยมเราต้องไงอ่ะอ๋อนี่กระโดด โอ้เชี่ย จึ๊บโอ้กระโดดได้รัวๆอ๋อ ไปเฮ้ยเราก็จะออกได้แล้วนี่เฮ้ยใครแหละเชฟเอาเราต้องสู้กับเขาเหรอ อ๋อมันมีหลอดเลือดไว้ทำไมวะ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะสู้ไงอ่ะ อ๋อนี่ RPG โอ้โห ไก่มันเอาไว้วะมาเจอกู เอา ยิงได้เลยเหรอ อ๋อนี่โอ้ย ไม่โดนไม่โดน ต้องทำไงวะ นี่ไงอ๋อต้องยิงหัวเนาะ อ่ะมาดิอ้อมที่ไหนปืนยิงหลังได้มาดิมาเห็นมองครับเอ้านี่เป็นคนว่ะเป็นพี่คนดีกว่ามาดิตัวไม่ใหญ่มากว่ะแค่ตัวสี่เหลี่ยม มาอุ้ยยิงตายช้าจังวะ สวยตายแล้วไป มีห้องเก็บของเขามีอะไรเอ้ยเพื่อนนี่วะ เพื่อนแม่งตามมาทุกด่านแล้วนี่ยังไงนี่ ไปไงวะ ขึ้นด้านบน ปีนไงวะอ๋อนี่ เฮ้ยขึ้นไปสวยครับไงวะ เอาไงกู เออ โอ้โหนี่แม่งยากว่ะ ยากว่ะ ชึบไปไปเฮ้ยอะไรเนี่ยไปดิเออเยี่ยมอะ ไปวะ เอาวะ ค่อยๆค่อยๆเออสวย ยังไงเนี่ยอันเนี้ย ไปยังไงวะ ต้องไปทางไหนวะเนี่ย อ๋อต้องลงไปด้านล่าง โอเคเข้าใจแล้ว มาตรงนี้ อึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวตั้งหลักก่อนเออ ไปไปไปตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่ดูดีดีดี ต้องไปทางนี้ปึ๊บกระโดดไป ปึ๊บ ออกกระโดดได้สองครั้งอ๋อ อะไรนี่อะไรนี่อะไรโอ้ ยังไม่ได้ทันดูเลย ต้องค่อยๆไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นี่กระโดดลง ปึ๊บเยี่ยมเฮ้ยสู้กับหุ่นยนต์ หุ่นยนต์เชี่ยอะไรเนี่ย เร็วๆเอามา โอ้โหตาย ไปไปวิ่งก่อน เอ้ยมันฉีดมันฉีดมันเยี่ยวมันเยี่ยว นี่นี่นี่โดนโดนโดน ตูม เอ้ยมันเยี่ยวอีกแล้ว มันเยี่ยวอีกแล้ว ไอ้เยี่ยวใส่ดิมันสกปรก นี่ยิงยิงต้องโอ้หมดหมดปังปังไม่เข้าไปวะเดินอะไรตรงนั้นวิ่งเหรอเดินเดินเดินไปอ่ะ ไอ้ทางไม่ได้ยิงเลยสวยตายแล้ว ไม่เยี่ยวไม่ดิต้องเดินอะไรวะเดินข้างๆไป จะตายดิ โหยิงนานเกิน เอาตายแล้วเหรออุ้ยเหลืออีกสองด่าน ไปขึ้นรถเหรอ อ๋อขึ้นรถอ๋อ ไปได้แล้ว แล้วไงอ่ะ เลี้ยว เออ เอาแล้วไงอ่ะ ขอจอดตรงนี้ เอาไม่จอดวะ เอารถติด เอาไปเขาทำต่อ เอาแล้วไงอ่ะ เฮ้ย ใครเนี่ย โอ้นึกว่าบอสอีกนึกว่าให้สู้อีก เอาแล้วเราต้องไปยังไงวะ ตรงนี้เหรอ ต้องปากูอีกแล้ว โอ้ ต้องปากลัวว่ะ โอ้โห เพื่อนไปนู่นเลยวะ เพื่อนมึงไม่มาปากลัวกับเราวะ โอ้ ตรงนี้ตรงไหนเนี่ย โอ้โหสูงซะด้วย ค่อยๆค่อยๆปั๊บปั๊บเยี่ยมฮะ โอ้ย เฮลิคอปเตอร์ ไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง จะได้กลับบ้านแล้วเนี่ย ไปไปไปเฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ตำรวจนี่มึงจะไปมอบตัว อ๋อ กระโดดเกาะปุ๊บ เกาะไปเลย ระวังตกด้วยเพื่อน ไปกลับบ้านอย่างปลอดภัย โอเค คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าเสร็จเรียบร้อยละโอเคก็ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะ โอเค ลาก่อนนะ